ครับวันนี้รู้สึกไงการมาดู ONE ลุมพินีครับพี่
โคตรมันครับ ตอนนี้คือมาดูแล้วรอบที่ 2 แล้วคือมันเปลี่ยนจาก muaythai สมัยก่อนไปเลย ตอนนี้มันเป็น entertainment มาก ๆ เลยครับ
อยากเชิญชวนคนมาดูมวยไหมครับพี่
อันนี้คือ ONE Championship ที่ดังไกลระดับโลกนะครับผมแล้วก็ตอนนี้คือมันไม่ใช่แค่ muaythai ที่เราเคยเห็นแล้วอ่ะมันคือ entertainment จริงๆฮะวันนี้ก็มาเชียร์คุณทองพูนพี่ทองพูนโอ้เจอแล้วแบบว่าแม่งสไตล์แม่งโคตรมันคมมากเลย
ครั้งหน้ามาอีกไหมครับ
มาแน่นอนนะมาแน่นอนเดี๋ยวเจอกัน Friday
ตั้งใจเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ
คุณทองพูนนะ
ทองพูน
ทองพูน
ชิคาโน่ชิคาโน่
ชิคาโนชิคาโน
วันนี้รู้สึกไงครับมาดูมวย ONE ลุมพินี
สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้คือครั้งแรกที่เคยดูมวยด้วยอะค่ะ
จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ปกติคือไม่เคยดูมวย
ไม่เคยดูแบบไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นแต่วันนี้มาดูสนุกจริง
ๆแล้ววันนี้เชียร์ใครเป็นพิเศษครับผม
ไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษ แต่ว่าต้องยอมรับว่าแบบว่ารู้สึกว่าเห็นทุกคนแล้วเหมือนแบบว่าเห็นแบบว่าความพยายามของแต่ละยกของแต่ละนักมวยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าสนุกจริง ๆ เหมือนแบบว่าถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวอะเราก็เลยแบบว่าแค่เห็นเขาพยายามแล้วเราก็อินแล้วอะค่ะ
ชอบไหมสำหรับการ
ชอบอะ
เป็นมวยสมัยใหม่
รู้สึกว่าพอจากคนที่แบบไม่เคยดูมวยมาก่อนนะคะ เรารู้สึกว่าเห็นแต่ละยกแล้วมันแบบมันอินมากๆเลยอะค่ะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบว่าความพยายามนักมวยแต่ละคนมันแบบมีมวยแต่ละแบบด้วยอะเนาะก็เลยแบบว่าเราก็แบบคนที่ไม่รู้แต่เราก็ดูออกด้วย แต่ก็เห็นความพยายามของแต่ละคนมาดูค่ะ สนุกมากจากคนที่ไม่เคยดูมวยมาก่อนสนุกจริง ๆ ค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้ดูมวยที่เวทีกับที่บ้านต่างกันยังไงครับ
โอ้ต่างกันเยอะเลยฮะคือดูที่สนามมันได้ feel มากกว่าครับ
อยู่ในสนามอะเสียงมันชัดมากครับแล้วมันได้อรรถรสสุดๆเลยครับ
ก็ถ้าดูที่สนามมันแบบมีเสียงเชียร์ของแฟนมวยมันสนุกมากกว่าเยอะเลยครับพี่
ตั้งใจมาเชียร์ใครไหมครับ
สำหรับผมก็ซูเปอร์เล็กครับวันนี้ก็ทำได้ดีอยู่แล้วฮะเชียร์มาตลอดอยู่แล้วครับ
วันนี้ตั้งใจมาดูเสกสรรครับผมมันได้ใจเลยครับ
ส่วนผมตั้งใจเชียร์3A ครับผมเรียบร้อย
เคยดูมวย5ยกอะไรพวกนี้อยู่แล้วป่ะครับ
ปกติดูมวย5ยกอยู่แล้วครับผม
พูดถึงความแตกต่างครับ
ความแตกต่างของ5ยกกับ3ยกใช่ไหมครับก็คือ3ยกจะเดินมากกว่าครับมันจะสนุกมากกว่า5ยก5ยกจะมีดูเชิงกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเทียบระหว่างมาชมเองกับดูที่บ้านคือมันแตกต่างเลยครับด้วยบรรยากาศด้วยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยฮะคือถ้าดูเองเวลาเตะหรือว่าเวลาต่อยเราจะได้ยินเสียงการออกอาวุธอะไรเงี้ยครับมันจะได้เห็นเน้นๆอะไรเงี้ยฮะ
ก็อยากชวนคนรุ่นใหม่เข้ามาดูนะครับ muaythai ก็มันเป็นกีฬาที่คนไทยเก่งที่สุดแล้วครับมาดูกันเยอะๆครับให้กำลังใจนัก muaythai กันเยอะๆครับผม
รู้สึกไงบ้างครับกับการมาดูมวย ONE ลุมพินีที่นี่ครับผม
สุดยอดครับ อยากให้คนเข้ามาดูกันเยอะๆครับ ผมว่ามันมันกว่าดูที่บ้านมากๆเลย วันนี้จริงๆมาเชียร์ 3A ครับ แต่ก็ตามสภาพผิดหวัง
โอเค แล้วอยากเห็นใครมาชกใน ONE ลุมพินีบ้างครับผม
ถ้าเป็นไม่ได้นะครับ อยากเห็นชิงกิสสักแมตช์หนึ่งไม่รู้จะได้มาต่อยลุมพินีป่ะเพราะเขาต่อย ONE Championship ไปแล้ว
สวัสดีครับ
วันนี้อยากบอกอะไรคนดูทางบ้านที่มาดูมวยที่เวทีลุมพินีบ้างครับ
พาเพื่อนฝรั่งจากอเมริกามาดูครับ
แล้วเรารู้สึกไงบ้างที่มาดูวันนี้
ดีมากเลยครับ
ดีมากเลยครับแล้ววันนี้เชียร์ใครเป็นพิเศษ
Nabil and Superlek. I mean, I don't know both, so.
โอเค แล้วอยากเห็นใครมาชกใน ONE ลุมพินี
DJ Demetrious Johnson.
อ๋อโอเค thank you.
Demetrious.
สวัสดีครับ วันนี้มาดูมวย ONE ลุมพินีเป็นรู้สึกไงบ้างครับผม
ตื่นเต้นค่ะ ดีใจกับน้องที่น้องได้เซ็นสัญญาแล้ว
โอ้โหมาเชียร์ทองพูน
ใช่ค่ะ
แล้วความรู้สึกอะไรอยากจะบอกทองพูนไหมฮะที่วันนี้ได้ชนะ
ที่ตามเชียร์เรื่อยๆเลยน้องสู้ให้เต็มที่ค่ะ มาดูที่นี่ก็เห็นภาพแบบตื่นเต้นค่ะ สนามแบบตื่นตาตื่นใจ
นอกจากทองพูนได้เชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ
บังเสกค่ะ
อ๋อบังเสกอยากให้ใครมาชกที่ ONE ลุมพินีไหม
ปีใหม่ปอกบเกลือค่ะ
บอกเหตุผลหน่อยได้ไหมครับว่าเพราะอะไร
เป็นน้องชายค่ะ
เอาจริงเหรอ
อยากเชียร์น้องชายค่ะ
อยากจะฝากถึงน้องชายถ้าอยากชก ONE เนี่ยต้องทำยังไง
ต้องดูดันค่ะดูดันต้องดูดันกว่า
สวัสดีครับวันนี้รู้สึกไงกับการมาดูมวยบนเวทีครั้งแรก
จริงๆไม่ใช่ครั้งแรกแต่สนุกมาก
จริงเหรอ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สนุกที่สุดเลย
แล้วต่างกับการดูทีวีที่บ้านยังไงครับผม
ต่างครับเพราะเสียงของคนดูมันทำให้แบบว่าอะดรีนาลีนมันหลั่งครับ
แล้ววันนี้ไม่เชียร์ใครเป็นพิเศษครับผม
จริงๆชอบพี่จอมโหดครับ แต่วันนี้เขาแพ้ไป
ไม่เป็นไรแต่แกต่อยดีอยู่
ต่อยดีเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
นอกจาก ONE ลุมพินีแล้วเคยไปดูมวยที่ไหนไหม
ไม่เคยเลยครับ
มวย5ยก
ไม่ดูไม่ดูไม่ชอบ
อยากเชิญชวนคนที่ไม่เคยดูมวย หรือว่าคนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยอยากจะพูดว่าอะไรกับทางเขาบ้างไหมครับ
เอาพวกเราคนไทยนะเราก็ภูมิใจที่เรามีมรดกของประเทศเป็นศิลปะการต่อสู้อยากให้มาช่วยกันให้กำลังใจทั้งตัวนักมวยสตาฟโค้ชหรือทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ผมมองว่าเรามาเราก็ได้ทั้งแบบว่าความบันเทิงได้ช่วยเหลืออุตสาหกรรม muaythai มาที่สนามก็คือทุกๆอย่างเขาก็จัดการได้ดีครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเราดูในทีวีอ่ะมันก็สนุกนะแต่ว่ามาดูที่เนี่ยมันได้อรรถรสมากกว่าครับผม
ปกติดูมวยอยู่แล้วป่ะครับ
ดูบ้างครับดูบางเป็นครั้งเป็นคราว
อ๋อแต่ว่าคือดู ONE มากปกติใช่ไหม
ปกติดู ONE
แล้วนี่คือเป็นการดูมวยที่สนามครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกแล้วรู้สึกไงบ้างครับผม
ก็ตื่นเต้นดีครับเสียงเชียร์ทำให้ตื่นเต้นไปด้วยครับ
อยากจะบอกยังไงกับคนทางบ้านที่ไม่เคยมาดูที่สนามมวยบ้างครับ
อยากให้ลองมาชมที่สนามดูครับสนุกมากครับมันตื่นเต้น
บรรยากาศเป็นไงครับพี่น่ากลัวอย่างที่เขา
ไม่ครับไม่มีความน่ากลัวครับเสียงเชียร์เนี่ยครับทำให้เราสนุกไปด้วยครับ
วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษครับ
เชียร์พี่เมย์ครับสิทธิชัยครับก็ชนะได้ก็ดีใจกับพี่เขาครับ
ตรงตามที่เราคิดไหม
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เ
นอกจากพี่เมย์นะครับเชียร์ใครอีกบ้างครับนัก muaythai เรา
เมื่อกี้ติดใจพี่เสกสรรครับ
โอ้เสกสรรเขาสายลุยอยู่แล้ว แล้วอยากเห็นใครใน ONE ลุมพินีไหมฮะ
อยากดู แฮกเกอร์ตี้ครับ
อยากให้แฮกเกอร์ตี้เจอใคร
เจอเมื่อกี้เลยก็ได้ครับซูเปอร์เล็กครับ
ซูเปอร์โอเค weight เดียวกัน
ครับ
เจอกันอีกก็ได้
เจอกันอีกน่าจะสนุกกว่านี้ครับ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ลองมาสัมผัสบรรยากาศที่สนามดูครับ รับรองว่าสนุกมากครับผม
วันนี้มาดูมวย ONE ลุมพินีรู้สึกไงบ้างครับ
สนุกมากนักมวยหล่อ พี่เลี้ยงก็หล่อ ดูมวยสนุกขึ้นเยอะเลยค่ะ วันนี้มาเชียร์นิโคคาริโลค่ะ แล้วก็มาดูคุณจอห์นพาวนะคะ พี่เลี้ยงนักมวยที่หล่อชอบมากหล่อมาก บอกเลยนะ ว่าดูผ่านทีวีมันไม่เหมือนดูสดดูสดสนุกกว่าเยอะซื้อบัตรมาเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเห็นชัดกว่าตาเนื้อมันดีกว่าตาแก้วอยู่แล้ว ใครที่ไม่เคยดูมวยนะ ขอให้ลองมาดูจริง ๆ สนุกมาก ที่สำคัญนักมวยหล่อ มันมีแรงขับเคลื่อน มันมี passion ในการมาดูมวยขับมอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนนี่ดูเพื่อนนี่ดูเพื่อน เออนี่
วันนี้มาเชียร์กันพิเศษครับผมใน ONE ลุมพินี
เสกสรรครับพี่เสกสรร
ทองพูนครับผม
ซุปเปอร์เล็กครับผมซุปเปอร์เล็กเสกสรรครับ
เสกสรร
ซุปเปอร์เล็กครับ
เฮ้ยซุปเปอร์เล็กวันนี้รู้สึกไงกับการมาดูมวย ONE ที่ลุมพินี
ผมมาครั้งที่2แล้วครับ ก็ยังประทับใจเหมือนเดิมแต่เนี่ยพรุ่งนี้ยังมาครั้งแรก
ครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าคุ้มค่าและประทับใจมากๆเลยครับผมไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มาดูแบบสดๆ เพราะว่าทั้งกรุ๊ปมาจากจังหวัดระยองกันครับผมระยองฮีครับผม
รายการ ONE นี่เป็นการจุดประกายให้เริ่มดูมวยเลยนะหรือปกติดู
ใช่ครับใช่
ใช่พี่
ครับผม
เป็นจุดประกายให้เริ่มดูมวยเลย
ครับผม
ตอนแรกผมมาคิดว่าจะมีแต่ว่าเซียนมวยแต่ว่าวัยรุ่นเยอะมากเลย ใช่ใช่วัยรุ่นเยอะมาก
วันนี้เชียร์ใครนะ
วันนี้ซุปเปอร์เล็กครับ
ซุปเปอร์เล็กอยากบอกอะไรซุปเปอร์เล็กบ้าง
สุดจัดครับพี่
สุดจัด
สุดจัดครับ
หนักทุกดอกหนักทุกดอก
ซุปเปอร์เล็กดูอยู่
ผมชอบมากมากเลยครับพี่จริงๆดูเกือบทุกแมตช์ครับ
พูดถึงความแตกต่างแล้วระหว่างดูทีวีกับมาดูที่เวที
โอ้โหสำหรับผมครั้งแรกนี่คือตื่นเต้นมากพี่ คนละความรู้สึกกันเลยครับ ต้องมาลองดูที่นี่ครับ
คือดูทีวีถามว่าสนุกไหมอ่ะมันสนุกเหมือนกันหมดแหละ แต่ว่าพอมาดูที่นี่ถึงที่แบบสดๆเลยอ่ะคือมันได้ความเร้าใจได้ความตื่นตาตื่นใจ ได้ความตื่นเต้นแบบร่วมสนุกไปกับทุกๆคนที่อยู่ในเวทีลุมพินีด้วยกันนะผม
พอมาอยู่ขอบเวทีนี่พอเขาฮึดมาปุ๊บนี่คือมันตัวเลยครับ
ครั้งแรกก็มันที่สุดเลยครับพี่
ประทับใจอะไรในการมาดู ONE ที่นี่ครับ
ก็ต้องเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว
วัยรุ่นเยอะ
มันดีครับพี่ มันแจ่มมันแจ่ม
วันลุมพินี